เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเมียและลูกอาภัพที่ถูกสามีทอดทิ้ง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta แคทเธอรีนา มีหน้าตาที่ดูเศร้าหมองขณะมองคิทเทน ลูกสาววัย3 ขวบของตัวเองกำลังนั่งเล่นเพียงลำพัง แม้จะมีเด็กๆอยู่หลายคน แต่ลูกสาวของเธอก็เลือกที่จะนั่งเพียงลำพัง เพราะเด็กน้อยที่ไม่รู้ประสี เพิ่งจะถามเธอว่า แม่จ๋าพ่อของหนูอยู่ที่ไหน อยู่ๆ เด็กน้อยที่ไม่เคยรู้เรื่องพ่อก็มาถามเธอแบบนี้ ใครถามเรื่องนี้กับลูก เธอรู้ได้ทันที แมทธิวถามลูกเหรอ เขาบอกว่าหนูไม่มีพ่อ หญิงสาวกัดฟันกรอด เธอถูกเพื่อนบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก และไม่คิดว่าลูกสาวของเธอก็จะโดนบูลลี่แบบนี้ด้วย สามีของเธอผู้ชายที่เขาหนีหายไปตั้งแต่เธอท้อง ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้มันจะย้อนรอยกลับมาที่ตัวเธอ ไม่ใช่แค่มารดาของเธอ ทำไมคุณถึงใจร้ายอย่างนี้นะแฟรงค์ เธอถามอย่างใจลอย ในขณะนั้นก็มองดูลูกสาว เด็กน้อยกำลังก่อกองทราย เธอไม่เคยใส่ใจเรื่องความสกปรก เพราะอยากให้ลูกมีภูมิคุ้มกัน แต่แล้วสิ่งที่เด็กเงยหน้ามองเธอและยิ้ม ก่อนจะหุบยิ้มและมองอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเธอ ทำให้เธอได้รู้ว่า เธอจำเป็นต้องหันไปมอง และเมื่อหันไปมองเธอกลับพบผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่โต ดูคุ้นเคยและสิ่งที่ไม่คุ้นเคยสำหรับเธอก็คือหนวดเคราพวกนั้นแฟรงค์ นั่นคุณเหรอ เขาละสายตามาจากลูกน้อยและมองเธอ ผมรู้มาตลอดว่าคุณท้อง หญิงสาวร้องเฮ้อ จนเขา ได้แต่มองเธอ เธอไม่เคยอ่านสายตาคู่นั้นออกเลยแม้แต่นิด ทั้งที่คุณรู้คุณก็ยังทิ้งเราไป มันจำเป็น จำเป็นมากไหม เราต้องไปแต่งงานกับคนอื่นหรือเปล่า คำถามนั้น ทำให้เขาถึงกับหลบตาเธอ ไปซะแฟรงค์ อย่าให้แกรู้เลยว่าแกมีพ่อที่สารเลวอย่างคุณ คำพูดของเธอทำให้เขา ต้องหลับตาลง และค่อยๆทำความเข้าใจ ผมไม่ได้ไปแต่งงานอย่างที่คุณเข้าใจหรอก งั้นคุณไปไหนล่ะ คุณไปมีเมียอีกคน คุณไปทำอะไรที่ไหนยังไง ผมไปทำภารกิจ <laughs> ก็เชิญคุณไปทำธุรกิจต่อไปเถอะค่ะ ฉันคงจะต้องไปแล้ว เธอบอกอย่างนั้นและหันไปหาลูก เรากลับบ้านกันดีไหมจ๊ะ อากาศหนาวแล้ว เธอบอกกับลูก อากาศในประเทศไทยตอนนี้ อยู่ประมาณ 19 องศา ซึ่งมันหนาวกว่าทุกปีและเธอ แค่อยากให้ลูกกลับบ้าน มันเป็นอย่างนั้น คิทเทน ลุกขึ้นปัดกระโปรง และจับมือแม่ในขณะที่ดวงตาคู่น้อย ก็กำลังหันไปมองพ่อของตัวเองที่ไม่เคยรู้ว่าเป็นพ่อ เขายิ้ม ทั้งที่ยังมีหนวดเครา แต่เด็กหญิงขวัญเสียกับผู้ชายที่มีหนวดเคราเยอะ ถึงกับกระโดดกอดแม่ ด้วยความหวาดกลัว แฟรงค์ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองเมีย และลูกเดินจากเขาไป เขาผิดเองที่เขาต้องทิ้งเมียและลูกไว้ เขาเดินตามเธอไปเรื่อยๆ เขารู้อยู่ตลอดเวลาว่าเธออยู่ที่นี่ แต่เป็นอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถทำให้เขากลับมาได้ เขารู้ว่าเธอจะโกรธเขา เขารู้ ว่า มันจะมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไป แต่เขาก็ยังนึกภาพ ว่าตัวเองจะกลับมามีความสุขกับครอบครัวของตัวเองได้อีกครั้ง มันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า เขามองดู เธอกำลังเดินจากเขาไป วันต่อมา เขามาใหม่ เขาโกนหนวดเครามาจนเกลี้ยง ในขณะนั้น เธอเดินไปเรื่อยๆเพื่อจะไปส่งลูกที่โรงเรียน โรงเรียนอยู่ใกล้บ้านมากทำให้เธอเดินทางง่าย หญิงสาวเลือกที่จะทำงานที่บ้านของตัวเอง และส่งงานให้ทางสำนักพิมพ์ เพราะฉะนั้นเธอจึงเหมือนเป็นนายของตัวเอง เธอมองเขาที่มายืนอยู่ตรงหน้า เขาดูคล้ำและผอมลง คุณกลับมาทำไมแฟรงค์ กลับมาหาคุณ งั้นเหรอ อันที่จริงคุณไม่ต้องกลับมาก็ได้ แคทเธอรีนาบอกเขาด้วยสีหน้าไม่ได้ยินดี เขารู้ว่าเขาสมควรโดนให้เธอทำแบบนี้กับเขา ผมกลับมาดูแลคุณและลูก คุณก็เห็นแล้วว่าเราอยู่ได้ แต่คุณดูไม่มีความสุข ผมอยากอยู่ตรงนี้ อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตครอบครัวอย่างที่ผมเคยเป็น ทั้งที่คุณรู้ว่าฉันท้อง คุณควรจะทำอะไรนะ อ้อ ขอฉันแต่งงาน มีชีวิตครอบครัวที่ดี แฟรงค์ ฉันยกความบริสุทธิ์ให้คุณ ฉันมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ แต่ดูสิ่งที่คุณทำกับฉันสิ ฉันเสียใจ ฉันต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง โดยที่ไม่รู้ว่าคุณหายหัวไปไหน ฉันไปตามหาคุณแต่มันไม่เคยเจอ เพราะผมโกหกทุกอย่าง หญิงสาวตกตะลึงในสิ่งที่เขาพูด คุณโกหกอะไรฉัน ทุกอย่าง ทั้งเรื่องบ้าน ผมสร้างมันขึ้นมา เพราะโกหกคุณ มันมีอะไรบางอย่างที่ผมอยากจะบอก แต่ว่าเราคุยกันตรงนี้ไม่ได้ ไปซะ แฟรงค์ ฉันไม่ต้องการได้ยินสิ่งที่คุณจะเล่าอีกต่อไป เขาไม่อยากได้ยินคำนั้น เขาเลือกที่จะเดินเข้ามาหาเธอ และจับมือเธอทั้งที่เธอสะบัดมือและตบหน้าเขาดังเพี้ย ใบหน้าหล่อคมคายถึงกับสะบัดไปอีกทาง เขาไม่ได้แสดงความโกรธ เขาสมควรแล้วที่จะโดนอย่างนั้น ไปเถอะนะ ไปคุยกับผม คุณจะตีโพยตีพายจะตบผมสัก100 ครั้งผมก็จะไม่โกรธ หญิงสาว กลั้นลมหายใจ กลั้นน้ำตาไว้อย่างเต็มเหนียว คิดเอาไว้ว่าชีวิตนี้ เธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มาทำให้เธอ ประสาทเสียเป็นอันขาด ฉันบอกให้คุณไป ไม่ ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ไป ผมจะทำทุกอย่าง ให้คุณได้รู้ว่า ผมมีเหตุผลที่ทำแบบนั้น และเหตุผลเฮงซวยอะไรของคุณล่ะ เหตุผลของผม เราต้องคุยกัน เขามองซ้ายมองขวาอย่างระมัดระวัง และขอร้องให้เธอไปกับเขา ไปกับผมเถอะนะ ไปคุยกันเรื่องของเราคุยให้รู้เรื่อง และแล้วในที่สุดสองคนก็เข้าไปนั่งกันอยู่ในรถ เขามีรถแวนคันใหญ่ ตอนที่เธอขึ้นไปนั่ง เธอก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้มีรถแบบนี้ แต่จนแล้วจนรอด เขาก็ค่อยๆพูดให้ฟัง เมื่อ4 ปีที่แล้ว สายรายงานมาว่า อีริก มีแฟนสาวคนหนึ่ง หล่อนเป็นสายให้กับพวกมาเฟีย เธอชื่อแคทเธอรีนา หญิงสาวถึงกับมองหน้า ใช่ ผู้ชายคนนี้อยู่ๆก็เข้ามาในชีวิตของเธอ เธอไม่รู้จักอีริกด้วยซ้ำ ที่รู้จักกันก็ผิวเผินมาก ฉันไม่รู้จักมาเฟียอะไร อีริกก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที มันจงใจทำให้พวกเราเข้าใจผิด ทำให้ผมเข้ามา ตกหลุมกับดักและตกหลุมรักคุณ ผมถอนตัวไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไงได้แต่เล่นตามน้ำ ทั้งที่รู้ว่าคุณท้อง ทั้งที่รู้ว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็รับผิดชอบคุณไม่ได้ เพราะชีวิตของผมอยู่ในอันตรายตลอดเวลา เขาสารภาพในที่สุด อภัยให้ผมเถอะนะแคท ผมทำงานให้กับรัฐ ผมต้องตามสืบเรื่องนั้น ผมจะมีภรรยามีลูกไม่ได้ เพราะมันหมายถึงคุณที่จะอันตรายไปด้วย อภัยให้ผมเถอะ หญิงสาวพูดไม่ออก เขาค่อยๆ หยิบตรา เพราะเขาเป็นคนของรัฐ ให้เธอดู นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เรื่องจริง พวกเราสืบดูแล้วคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ผมก็ยังกลับมาหาคุณไม่ได้อยู่ดีอภัยให้ผมเถอะนะ หลักฐานที่เขานำมาแสดง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอควรรู้สำหรับตัวเขา เขาได้บอกกับเธอหมดแล้ว เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะทิ้งเธอไป และเขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ผมเคลียร์ทุกเรื่องหมดแล้ว แต่ผมยังเป็นคนของรัฐอยู่ เขาสารภาพ มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ว่าตำรวจคนอื่นๆ ก็มีครอบครัวและผมเห็นสมควรว่าผมควรจะร่วมรับผิดชอบชีวิตของคุณและลูก ผมไม่รู้แคท คุณรักผมหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่จริงจัง คุณคงไม่ปล่อยให้ตัวเองท้อง คุณคงไม่ยอมยกความบริสุทธิ์ของคุณให้กับผม สิ่งนั้นเธอยอมรับได้ในทันที มันก็จริงอย่างที่เขาพูด เธอเงยหน้ามองสบตาเขา ดวงตาสีน้ำตาลทองเข้ม คู่นั้นยังคงเหมือนเดิม ตอนนั้นเขาแฝงตัวมา แล้วตอนนี้เธอเป็นยังไง ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมรักคุณเสมอ ตลอด4 ปีที่ผ่านมา ผมคิดถึงคุณทุกวัน คิดถึงลูก อยากมากอดคุณกับลูก คุณจะอภัยให้ผมได้ไหม คำพูดของเขาทำให้เธอคิดนิดๆ เธอไม่รู้หรอกว่าชีวิตของเธอมันต่อจากนี้จะเป็นยังไง จะมีอะไรที่มันเกินไปกว่านี้หรือไม่ แต่สิ่งที่เธอรู้นั่นก็คือเธออยากมีความสุข อยากให้ลูกได้มีพ่อ อยากให้ชีวิตของเธอและเขา ได้รู้ว่า ความสุขในการไม่ขาดชีวิตในครอบครัวมันเป็นยังไง คุณเคยบอกผม แม่ถูกพ่อทิ้งตั้งแต่ตอนที่เธอท้อง แม่ต้องต่อสู้เลี้ยงดูคุณมาตลอด แต่ท่านก็รักคุณ ผมไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น ผมอดทนเวลา รอคอยจนกระทั่งวันนี้มาถึง แต่งงานกับผมนะ เขาหยิบแหวนออกมาจากกระเป๋า มันเป็นแหวนทองคำขาวที่มีเพชรเม็ดหนึ่ง วางอยู่ตรงกลาง คล้ายกับว่ามันคือดวงใจของเขา ผมขอคุณแต่งงานได้ไหมแคทเธอรีนา หญิงสาวมองเขา น้ำตาของเธอคลอ ผมขออนุญาตแต่งงานกับคุณได้ไหม เธอยกมือซ้ายขึ้นมา วางบนมือของเขา ขอบคุณ เขาสวมแหวนมันหลวมนิดๆ แต่เขาก็จูบลงบนหลังมือของเธอ เธอเพิ่งเคยเห็นน้ำตาของเขามันคลอ เขาดึงเธอเข้าไปกอดไว้ มันเป็นกอดที่แสนนุ่มนวล ผมรักคุณเหลือเกิน ไม่เคยลืมคุณเลย สักวินาที คุณไม่ได้ทอดทิ้งฉันไปจริงๆใช่ไหม ไม่ ผมแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าผมไม่กล้าจะปรากฏตัวเพราะผมไม่รู้ว่าจะมีใครคอยดักทำร้ายเราหรือเปล่า จะมีใครมาทำร้ายคุณหรือไม่ เขากอดเธอไว้ เชยคางเธอขึ้น สบตาและจูบ มันเป็นจูบที่อ่อนหวานอ่อนโยน ทั้งคู่ไปที่บ้านของเธอ ร่วมรำลึกความหลัง ทั้งสองยังคงรักกัน มีบทรักที่แสนนุ่มนวล ตราตรึงใจ หญิงสาวกรีดร้องและกอดเขาเอาไว้แน่น ทั้งคู่อยู่ด้วยกันจนกระทั่งถึงเวลาไปรับลูก ทั้งสามได้กอดกัน รับรู้ว่าตอนนี้ทั้งเธอและลูกจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คุณจะไม่ทิ้งฉันไปอีกแล้วใช่ไหม เธอเอ่ยถามเขา ในที่สุด เธอก็ไปกับเขา ไปจดทะเบียนสมรส ขออนุญาตอย่างถูกต้อง เขารับคิตตี้ไปเป็นลูกของตัวเอง ทั้งสามใช้ชีวิตกันเกือบจะมีความสุขดีอยู่แล้ว ถ้าอยู่ๆจะไม่เกิดเรื่อง แฟรงค์ แฟรงค์ เกิดอะไรขึ้น ลูกหายไป ฉันไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน เธอโทรศัพท์หาเขาในบ่ายวันหนึ่ง คุณครูบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมารับไปบอกว่าเป็นน้องสาวของฉัน ทั้งที่ฉันไม่มีน้อง ไม่รู้ คุณครูบอกว่าไม่รู้ แล้วฉันจะทำยังไงคะ คุณกลับมาอยู่ที่บ้านก่อน เดี๋ยวผมจะตามสืบอีกที นั่นคือเรื่องที่เขาเป็นกังวล นั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด และมันกำลังจะเกิดขึ้น เขาตามสืบทุกที่ เยนั่น โรส เขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด จำได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือฝ่ายตรงข้าม เป็นผู้หญิงที่ไม่น่าไว้ใจ ในตอนนั้นแคทเธอรีนาเองก็ทำอะไรไม่ถูก มันต้องการอะไร เขาพูดกับคนของเขาพยายามต่อรองทุกอย่าง เพื่อให้ได้ลูกกลับคืนมา มันต้องการชีวิตของนายไง แฟรงค์ เขาถึงกับคำราม แล้วพวกนายอยากให้ชีวิตกับพวกมันไหมล่ะ ไม่ คนของเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันและทุกคนพยายาม พร้อมแล้วที่จะรักษาทั้งชีวิตลูกของแฟรงค์และตัวของแฟรงค์เอง แคทเธอรีนาได้แต่เดินวนไปวนมา มีโทรศัพท์เข้ามาหาเธอ เธอต้องนำเงิน1 ล้านดอลลาร์มาเอาตัวลูกสาวของเธอไปแลกกับเงิน หญิงสาวโอดครวญฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น มี เธอต้องหามาให้ฉันให้ได้ โรสเป็นคนโทรศัพท์ ลอตเป็นคนของมาเฟียที่ถูกจับตัวก่อนหน้า และกำลังจะแก้แค้นแฟรงค์ อย่าติดต่อผัวของเธอล่ะ ไม่อย่างนั้นลูกของเธอได้เป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่ หญิงสาวแทบจะกรีดร้องเพราะเธอได้ยินเสียงคิดเทน ร้องออกมาดังลั่น แม่ แม่จ๋า แม่ช่วยหนูด้วย พวกนั้นตีหนู คำร้องของลูกทำหัวใจแม่แทบแหลกสลาย เธอจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เธอ รับรู้ในตอนนี้ เธอแทบคลั่ง ในขณะนั้นแฟรงค์แอบเข้ามาในบ้าน ผมได้ยินแล้ว พวกนั้นไม่ยอมให้ฉันบอกคุณ มันจะเอาอะไร มันจะเอาเงิน เท่าไหร่1 ล้าน โอเค เดี๋ยวผมเอามาให้ เขาจัดการให้ทั้งหมด มันนัดที่ไหน คุณจะกลัวหรือเปล่า ไม่ ฉันกลัวมันทำร้ายลูกของเราแฟรงค์ คุณต้องมีสติ จำเอาไว้นะ เขาขยับเข้าไปใกล้กอดเธอ จูบหน้าผากเธอ ในขณะที่เธอเอาแต่ร้องไห้ อย่าร้อง คุณต้องเข้มแข็งให้ลูกเห็น คุณเป็นเมียตำรวจ คุณจะต้องเชื่อใจผม หญิงสาวพยักหน้าเช็ดน้ำตา ทำจิตใจให้คุณของคุณให้เข้มแข็งเอาไว้ เราจะช่วยลูกด้วยกัน หญิงสาวพยักหน้าอีกครั้ง เขาสวมชุด กันกระสุนให้กับเธอในขณะที่เธอไปยืนรอตามคำบอกเล่าของโรส เพียงไม่นาน ที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นก็มีรถตู้มาจอด พวกนั้นเปิดประตูรถตู้และบอกให้เธอขึ้นรถ แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มีเสียงดังปุ ปุ ปุ 3 ครั้ง เธอถึงกับผวาเข้าไปกอดลูก ที่อยู่ในรถ คิดเทนร้องไห้จ้า มีรอยถูกทำร้ายที่แก้ม ลูกของแม่ โรสกระอักเลือดเพราะถูกยิง เธอจึงหันไปเล่นงานมัน กระทืบจนจมส้นสูง โรสกระอัก ตายคาส้นเท้าของฉันซะเถอะ เธอโกรธมาก โทษฐานที่แกทำร้ายลูกของฉัน เธอออกมาจากตรงนั้น กอดลูกเอาไว้แน่น คอยปลอบใจในขณะที่แฟรงค์เข้ามากอดเธออีกคน พวกมันถูกเก็บอย่างเงียบเชียบ และเรื่องนี้ก็จะเป็นบทเรียนให้เขารู้ว่าเขาต้องคอยระวังตัวทั้งลูก และครอบครัวของตัวเองให้ดี คุณโกรธผมไหม ไม่ ฉันไม่โกรธคุณ คุณทำถูกแล้ว คุณปกป้องคนในประเทศของเรา คุณปกป้องครอบครัว ผมจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกผมสัญญา และนั่นทำให้เธอได้รู้ว่าเขาพูดจริง หลังจากนั้น2 ปีเธอมีลูกชายให้เขาอีกคน คราวนี้ความสุขของทั้งคู่เต็มเปี่ยม เธออยากให้มันเป็นแบบนี้ เธออยากให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิม ฉันรักคุณนะคะ ใช่ ผมก็รักคุณ และผมจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณอย่างที่เคยทำมา ฉันเชื่อคุณค่ะ เธอกอดเขาไว้ และในที่สุดทั้งคู่ ก็ใช้ชีวิตอย่างสันติสุข และเขา ก็ไม่ต้องกลับไปทำงาน ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอีกต่อไปแล้ว จบแล้วนะคะ เมียและลูกอาภัพสามีทอดทิ้งเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ตา ขอเปลี่ยนแนวบ้าง เดี๋ยวจะเป็นมาเฟียมาเฟียมาเฟีย เดี๋ยวจะเบื่อนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดก็กราบขออภัยด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ